เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราทำงานหนักสายตัวแทบขาด แต่เงินในกระเป๋ากลับไม่เคยพอใช้ ผมว่านะคำถามนี้หลายคนคงถามตัวเองทุกเช้าเลย เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ความรู้สึกนะ จะใช้ข้อมูลจริง ๆ มาถอดรหัสกันเลยว่าทำไมคนไทยทำงานหนักแต่ยังจน
ใช่เลยค่ะ เป็นคำถามที่เจ็บปวด แต่ก็จำเป็นต้องตอบจริง ๆ แล้วคำตอบมันก็ซับซ้อนกว่าแค่คำว่าขยันไม่พอเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาค่อยๆ ดูกันทีละชั้นเลย ตั้งแต่โครงสร้างชั่วโมงการทำงาน ไปจนถึงทักษะที่โลกต้องการ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่าทำไมการก้มหน้าก้มตาทำไป อาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปแล้วในยุคนี้
โอ้โห เปิดมาก็หนักเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลย คนไทยทำงานหนักจริงเหรอ หรือว่าเป็นแค่วาทกรรมที่คนรุ่นใหม่ก็พูดกันครับ
ข้อมูลที่มีอยู่ตอบดัง ๆ เลยค่ะว่าจริง และไม่ใช่แค่จริงธรรมดา แต่เป็นจริงจังมาก มีการรวบรวมสถิตินะคะ พบว่าแรงงานไทยทำงานเฉลี่ยปีละ 2,106 ชั่วโมงค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับประเทศอื่นล่ะครับ
ต่างกันจนน่าตกใจเลยค่ะ ถ้าเรายกมหาอำนาจอย่างเยอรมนีมาเทียบนะคะ ที่นั่นเขาทำงานกันแค่ปีละ 1,354 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
1,300 หมายความว่าเราทำงานเยอะกว่าเขาปีละ752 ชั่วโมง คิดเป็นวันทำงาน 8 ชั่วโมงก็คือ เราทำงานมากกว่าคนเยอรมันประมาณ 94 วัน หรือ 3 เดือนเต็มๆ
โอ้โห นี่มันเหมือนเราทำงานฟรีไปเลยหนึ่งไตรมาส นี่มันลบภาพจำที่ว่าคนไทยรักสบายไปหมดเลยนะ
แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือทำไมเราถึงต้องทำงานหนักขนาดนั้น มันไม่ใช่เพราะเราบ้างานโดยธรรมชาตินะครับ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นภาวะจำยอมมากกว่า
ภาวะจำยอม หมายถึงต่อให้ไม่อยากทำก็ต้องทำแบบนั้นเหรอคะ
มีอะไรบังคับที่บีบบังคับเราขนาดนั้น
อย่างแรกที่ชัดที่สุดเลยคือ โครงสร้างค่าจ้างค่าแรงพื้นฐานบ้านเรามันไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพจริง ๆทำให้การทำ OT มันไม่ใช่ทางเลือกเพื่อเก็บเงินเพิ่ม แต่มันกลายเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอด
เรื่องนี้จริงเลยครับ ผมเคยคุยกับเพื่อนที่ทำงานโรงงาน เขาบอกว่าถ้าเดือนไหนไม่มี OT นะคือจบเลย เงินเดือนเพียวๆที่ได้มา แค่จ่ายค่าห้องค่าเดินทางก็แทบไม่เหลือแล้ว
นั่นคือภาพจริงของคนจำนวนมากเลยค่ะ บางคนพึ่งพารายได้จาก OT ถึง 30-40%ของรายได้ทั้งหมดเลยนะ
โอ้โห
ประเด็นที่ 2 ก็คือสัดส่วนแรงงานนอกระบบที่สูงมาก
อ๋อ พวกพี่ๆไรเดอร์พ่อค้าแม่ค้าหรือฟรีแลนซ์อะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เขาไม่มีเวลาทำงานที่แน่นอน ไม่มีสวัสดิการ ก็เลยยิ่งต้องทำนานขึ้นไปอีก เพื่อให้ได้รายได้ตามเป้า
แล้วเรื่องวัฒนธรรมองค์กรล่ะครับ ผมรู้สึกว่าคนรุ่นพ่อแม่เราจะภูมิใจมากกับการกลับบ้านดึก
ถูกต้องค่ะ นั่นคือปัจจัยที่ 3 วัฒนธรรมการทำงานแบบอยู่นาน ที่ยังฝังรากลึก คือวัดคุณค่าจากการนั่งในออฟฟิศให้นานที่สุด ไม่ได้วัดที่ผลงานจริงๆ
ๆ ครับ
นี่ยังไม่นับต้นทุนแฝงที่มองไม่เห็นอย่างการเดินทางนะคะ
โอ้โห
อย่าให้พูดเรื่องการเดินทางในกรุงเทพเลยครับ มันคืองานที่สองที่ไม่ได้เงินจริง
ใช่ค่ะ ในทางวิชาการเขาเรียกสิ่งนี้ว่า ความจนด้านเวลา หรือ time poverty คือนอกจากเราจะจนเงินแล้วเรายังจนเวลาในชีวิตอีกด้วย เวลาที่ควรจะได้พักผ่อนมันหายไปบนถนนหมดเลย
ๆ โอเค ประเด็นแรกเคลียร์เลยครับว่าเราทำงานหนักกันจริง ๆ แต่ที่มันเจ็บใจก็คือทำไมความขยันมหาศาลขนาดนั้น มันไม่ถูกเปลี่ยนเป็นเงินในกระเป๋าอย่างที่ควรจะเป็นล่ะครับ
กุญแจดอกสำคัญที่สุดที่ไขปริศนานี้ซ่อนอยู่ในคำว่า ผลิตภาพแรงงาน หรือ labor productivity ค่ะ
ผลิตภาพแรงงาน
ถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะคะ มันก็คือมูลค่าทางเศรษฐกิจที่แรงงานหนึ่งคนสร้างได้ใน1ชั่วโมง
อ๋อ นึกภาพออกครับ เหมือนคนหนึ่งใช้มือขุดดิน อีกคนใช้รถแบ็คโฮทำงาน1ชั่วโมงเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันลิบลับ แล้วผลิตภาพแรงงานของคนไทยล่ะครับ อยู่ระดับไหน
ตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่ากังวลมาก ๆ ค่ะ มีการเปรียบเทียบโดยให้สหรัฐอเมริกาเป็นมาตรฐานที่ 100 คะแนน ประเทศ top ๆอย่างสิงคโปร์จะได้ประมาณ 85 คะแนน เพื่อนบ้านเรามาเลเซียอยู่ที่ 18.5 แต่ของไทยเราอยู่ที่ 8.4 คะแนนเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ 8.8.4
ค่ะ 8.4
เทียบกับสิงคโปร์ที่ 85 ห่างกัน 10 เท่า นี่มันไม่ได้แปลว่าคนของเราโง่กว่า หรือขี้เกียจกว่าเขานะครับ
ไม่เกี่ยวกับความสามารถส่วนบุคคลแม้แต่น้อยเลยค่ะ แต่มันเป็นปัญหาเชิงระบบล้วนๆที่สะสมมานาน สาเหตุหลักข้อแรกเลยคือ การขาดการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง
ครับ
คือถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี 40 การลงทุนในเครื่องจักรใหม่ๆ หรือระบบอัตโนมัติของไทยชะลอตัวลงมาก มีข้อมูลชี้ว่ามีแค่ 5%ของอุตสาหกรรมไทยเท่านั้น ที่ก้าวเข้าสู่ Industry 4.0 ได้จริง ๆ
ทำไมภาคธุรกิจของเราถึงยังกลัวการลงทุนในเทคโนโลยีขนาดนั้นครับ
มันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่ค่ะ 1 คือโครงสร้างธุรกิจของเราที่ส่วนใหญ่เป็น SMEs ที่เปราะบาง คือขาดเงินทุนและองค์ความรู้ที่จะนำเทคโนโลยีแพง ๆ มาใช้ เลยยังต้องพึ่งแรงงานคนเป็นหลัก 2 คือภาคเกษตรที่ใหญ่แต่ผลิตภาพต่ำ แรงงานไทยเกือบ1ใน 3 ยังอยู่ในภาคเกษตร ซึ่งเป็นภาคส่วนที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้น้อยที่สุด พอภาพรวมเป็นแบบนี้ นายจ้างก็ไม่สามารถจ่ายค่าจ้างสูงๆได้ เพราะมันจะสูงเกินมูลค่าที่พนักงานสร้างให้บริษัท นี่คือกับดักรายได้ปานกลางที่เราติดกันอยู่มาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วมันอึดอัดมากเลยนะ คือข้างหนึ่งเพดานรายได้เราก็เตี้ยติดดินเพราะผลิตภาพต่ำ แต่อีกข้างหนึ่งค่าครองชีพก็พุ่งไม่หยุดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเราโดนคมมีดของกรรไกรขาคู่แห่งความจนหนีบอยู่ ขาหนึ่งคือรายได้ที่ไม่โต ข้อมูลล่าสุดไตรมาส 4 ปี 2024 ค่าจ้างเฉลี่ยของไทยอยู่ที่ 15,737 บาท ซึ่งถ้าหักลบเงินเฟ้อในรอบ 10 ปี ถือว่าแทบไม่ได้ขยับไปไหนเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เวลาเราฟังข่าวเศรษฐกิจ เขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อบ้านเราต่ำมาก ทำไมมันถึงสวนทางกับความรู้สึกของคนทั่วไปล่ะครับ
นั่นคือภาพลวงตาของเงินเฟ้อทั่วไปค่ะ ซึ่งคำนวณจากตะกร้าสินค้าขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่คนทำงานเจอทุกวันและมันส่งผลโดยตรงคือ ราคาอาหาร ซึ่งขึ้นแล้วไม่เคยลงเลยค่ะ มีข้อมูลว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาราคาอาหารโดยเฉลี่ยในไทยแพงขึ้นสะสมไปแล้ว 66-77%ค่ะ
โอ้โห จริงครับ ร้านข้าวแกงหน้าออฟฟิศผมนี่แหละตัวอย่างชั้นดีเลย ผมจำได้ว่าตอนเริ่มทำงานใหม่ๆ จานละ 30ถึง35 บาท เดี๋ยวนี้เหรอครับ 50 บาทยังต้องคิดเลย บางร้านมี 60-70 ด้วยซ้ำ
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อหักลบกันแล้วอำนาจซื้อที่แท้จริงของคนไทยลดลงอย่างน่าใจหายเลย
พอโดนกรรไกรสองขานี่หนีบเข้าทุกวันๆก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ทางออกของหลายๆ คนก็คือการเดินเข้าไปหาหนี้ ตอนนี้สถานการณ์หนี้สินของคนไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องใช้คำว่าเข้าขั้นวิกฤตค่ะ ข้อมูลล่าสุดชี้ว่าหนี้ครัวเรือนไทยพุ่งสูงถึง 91.3%ต่อ GDP ซึ่งเกินระดับที่ปลอดภัยที่เขาประเมินกันไว้ไปมากแล้ว และที่น่ากังวลกว่านั้นคือหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้เพื่อการบริโภค ไม่ใช่หนี้เพื่อสร้างรายได้
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าหนี้ดีกับหนี้เสียนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วสัญญาณอันตรายตอนนี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษไหม
สัญญาณที่ดังที่สุดตอนนี้คือตัวเลขหนี้เสียหรือ NPLs ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มสินเชื่อรถยนต์และบัตรเครดิตกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันสะท้อนว่าคนเริ่มผ่อนไม่ไหวกันแล้วจริง ๆ ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยบางกลุ่ม ภาระการผ่อนหนี้ต่อเดือนอาจสูงเกิน 50%ของรายได้ทั้งหมดด้วยซ้ำ
50%หมายความว่าหาเงินมาได้ 100 บาท ต้องเอาไปจ่ายหนี้แล้ว 50 บาท เหลือเงินกินใช้จริง ๆ แค่ครึ่งเดียว แล้วมันจะไปพอได้ยังไง สุดท้ายก็ต้องไปกู้เพิ่มเพื่อเอามาหมุนต่อ กลายเป็นงูกินหางเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วพอติดอยู่ในวงจรหนี้แบบนี้ มันก็ย้อนกลับไปซ้ำเติมปัญหาเรื่องผลิตภาพที่เราคุยกันตอนแรก คือคนจะเอาเวลาพลังงานและเงินที่ไหนไปพัฒนาทักษะใหม่ๆล่ะคะ แค่หาเงินมาจ่ายหนี้ก็หมดแรงแล้ว
นอกจากกับดักเรื่องเงิน ยังมีอีกกับดักหนึ่งที่ผมว่ามันน่ากลัวไม่แพ้กันเลย คือกับดักเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพ หลายคนรู้สึกว่าทำงานไปถึงจุดหนึ่งแล้ว มันตันไปต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ โครงสร้างเศรษฐกิจแบบเก่าของเรา มันทำให้เกิดภาวะคอขวดในองค์กร คือมีตำแหน่งระดับปฏิบัติการเยอะมาก แต่ตำแหน่งระดับบริหารมีน้อย ทำให้คนส่วนใหญ่เติบโตไปได้ไม่ไกล แถมเทรนด์การจ้างงานในปี 2025 ก็ยิ่งน่ากังวล เพราะนายจ้างหันไปนิยมการจ้างงานแบบสัญญาจ้างระยะสั้นมากขึ้น
แล้วถ้าเราอยากจะสู้ อยากจะย้ายไปทำงานที่ดีกว่าล่ะครับ การ reskill หรือ upskill ตัวเองมันเป็นทางออกที่เป็นไปได้ไหมครับ
นี่อาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่และน่ากลัวที่สุดที่เรากำลังเผชิญอยู่เลยค่ะ เรากำลังเจอกับวิกฤตช่องว่างทักษะ มีข้อมูลจากธนาคารโลกที่อ่านแล้วถึงกับตกใจเลยค่ะ เขาบอกว่า 2 ใน 3 ของเยาวชนและวัยแรงงานไทย ขาดทักษะการอ่านจับใจความในระดับที่จะนำไปใช้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้
2 ใน 3
และที่หนักกว่านั้นคือ 3 ใน 4 ขาดทักษะดิจิทัลพื้นฐานที่จำเป็นต่อโลกยุคใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว3 ใน 4 ขาดทักษะดิจิทัลพื้นฐาน ในปี 2025 เนี่ยนะครับ นี่มันหมายถึงอะไรครับ มันลึกกว่าแค่การใช้โปรแกรม Office ไม่เป็นหรือเปล่าครับ
ลึกกว่านั้นมากค่ะ ทักษะดิจิทัลพื้นฐานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การไถโซเชียลมีเดีย แต่หมายถึงความสามารถในการค้นหา ประเมิน และสังเคราะห์ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต การใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการตระหนักรู้เรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์
ฟังแล้วใจหายเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังจะส่งนักมวยขึ้นชก โดยที่ยังผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นด้วยซ้ำ คือต่อให้มีโอกาสอยู่ตรงหน้า เราก็คว้ามันไว้ไม่ได้ เพราะขาดเครื่องมือพื้นฐานที่สุดในการเรียนรู้
น่ากังวลมากค่ะ เพราะมันแปลว่าแม้ในอนาคตจะมีงานดีๆ เงินเดือนสูงๆ เปิดรับ เช่นงานด้าน AI หรือ Data Science แต่คนไทยจำนวนมหาศาลจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสมัครงานเหล่านั้น เหมือนกับว่าประตูโอกาสมันปิดใส่หน้าไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ทันได้เคาะเลยค่ะ
เอาละครับ พอฟังมาทั้งหมดนี่มันเหมือนเราติดอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออกเลย ประตูก็เตี้ยเพราะรายได้ถูกกด เพดานก็ต่ำเพราะโตในหน้าที่การงานไม่ได้ แถมกุญแจที่จะใช้เปิดประตูไปสู่อนาคต เราก็ยังไม่มีอีก สรุปแล้วต้นตอของปัญหาทำงานหนักแต่ยังจนนี่มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดที่สุดนะคะ มันคือผลลัพธ์ของความล้มเหลวเชิงโครงสร้าง 3 ประการค่ะ 1 คือกับดักมูลค่าต่ำ เราทุ่มเทแรงงานมหาศาลลงไปในกิจกรรมที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้น้อย 2 คือ ต้นทุนชีวิตที่บิดเบือน รายได้ที่แท้จริงของเราถูกกดไว้ แต่ค่าครองชีพและหนี้สินกลับพุ่งสูง และ 3 คือการปรับตัวที่เชื่องช้า ระบบการศึกษาและการพัฒนาทักษะของเราตามโลกไม่ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาบอกให้ทุกคนแก้ปัญหาด้วยการขยันให้มากขึ้น มันจึงไม่ใช่ทางรอดอีกต่อไปแล้ว แล้วเราจะออกจากห้องนี้ได้ยังไงครับ
มันมีแสงสว่างอยู่ค่ะ แต่เราต้องมองให้ถูกที่ ข้อมูลตลาดแรงงานปี 2025 ชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า โลกกำลังแยกออกเป็นสองทาง มีทั้งอาชีพดาวรุ่งที่เป็นที่ต้องการสูงมาก อย่างผู้เชี่ยวชาญด้าน AI หรือความปลอดภัยไซเบอร์ และในขณะเดียวกันก็มีอาชีพที่เสี่ยงสูญพันธุ์ อย่างงานเอกสารทั่วไป หรือพนักงานธนาคารหน้าเคาน์เตอร์
ทางรอดก็คือต้องพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มดาวรุ่งให้ได้สินะครับ
ถูกต้องค่ะ และอยากจะฝากกฎเหล็กข้อใหม่ของโลกการทำงานยุคนี้ไว้ให้คิดกัน มีคนกล่าวไว้ว่า AI ไม่ได้จะมาแย่งงานมนุษย์ แต่มนุษย์ที่ใช้ AI เป็นจะมาแย่งงานมนุษย์ที่ใช้ AI ไม่เป็น ดังนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันคือออกซิเจน คือทางรอดเดียวที่เรามีในยุคนี้จริง ๆ ค่ะ
ฝืนจนลืมว่ารู้สึกยัง ไง ยิ้มจนแผลมันกลายเป็นนิสัย โลกยังถามว่าฉันสู้ไหม แต่ไม่มีใครเห็นตอนฉันจะตายข้างใน เก็บไว้จนมันขาด